สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู snow ค่ะ snow เยอะมากเลย เต็มไปหมดเลย คลุมรถเต็มไปหมดเลยค่ะ ไปไหนไม่ได้เลย ถนนก็มีแต่ snow เต็มเลย ไม่มีใครมาขูดเลยค่ะ วันนี้ต้องมากวาดหิมะออกจากรถค่ะ ไม่งั้นไปไหนไม่ได้เลยค่ะ อากาศหนาวสุดๆเลยค่ะ
ลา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 หมดใจ กับเรื่องราวมากมายอยากหายไป จากตรงนี้ ฉันจึงออกเดินทางเพื่อจะตามหา สิ่งที่ใจฉันปรารถนา คือแค่หลับตาลง และฟังเสียงลมที่ลอยผ่านผ่าน แค่หลับตาลง และฟังเสียงของลำธารที่ริน ไปให้แดดยามเช้าโอบกอดให้หมอกยาม
อันนี้เป็นรอยเท้าแรคคูนค่ะ
หัวใจ
แรคคูนจะมากินอาหารที่หน้าบ้านทุกวัน เพราะว่าเราจะซื้ออาหารมาเททิ้งไว้ทุกวันเอาไว้ให้แรคคูนมากินค่ะ
ช้า
บรรยากาศสวยงามเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ